จับสัญญาณการเมือง 66 จาก “ตู้ห่าว” ถึง “อธิบดีดัง” สัญญาณ “ตู่-ป้อม” หักแรง ผู้จัดการสุดสัปดาห์รายงาน น่าจะเป็นจุดสตาร์ทสำหรับขุมข่ายค่ายพรรคการเมืองในการวิ่งสู่หลักชัยการเลือกตั้งครั้งหน้าได้เป็นอย่างดีสำหรับผลนิด้าโพลที่สำรวจความนิยมทางการเมืองประจำไตรมาสสุดท้ายของปี 2565 ที่เพิ่งคลอดออกมา ปรากฏว่าในส่วนของบุคคลที่ประชาชนจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีก็ยังเป็นอุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ชินวัตร ทายาท “เฮียโทนี่” ทักษิณ ชินวัตร แห่งพรรคเพื่อไทย ยังคงรั้งจ่าฝูงด้วยคะแนนนิยม 34% ตามมาด้วย **“ลุงตู่ แปดเปื้อน” พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่เพิ่งตอบรับเทียบเชิญเป็นแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติได้ไป 14.05% พลิกแซง **“เสี่ยทิม” พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่หล่นไปเป็นอันดับ 3 ด้วยแต้ม 13.25% ขณะที่อันดับ 4 ยังคงหาคนที่เหมาะสมไม่ได้มีอยู่ 8.25% และอันดับ 5 อีกหลายคน เจ๊หน่อยคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยที่ได้ไป 6.45 ขณะที่บิ๊กเนมรายอื่นก็มีเรตติ้งลดหลั่นกันลงไป และเมื่อเปรียบเทียบผลสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองจากการสำรวจครั้งก่อนรายไตรมาส 3 ของปี 65 เมื่อเดือนกันยายน 65 ก็พบว่าแพทองธารและพลเอกประยุทธ์ พิธาต่างก็มีคะแนนเพิ่มขึ้นทั่วหน้า สะท้อนให้เห็นว่าประชาชนเริ่มโฟกัสตัวเก่งที่จะมาเป็นผู้นำประเทศคนต่อไป และแทบจะไม่เผื่อใจให้ผู้ที่เสนอตัวเป็นทางเลือกเท่าใดนัก น่าสนใจก็คือลุงป้อมเจ้าของฉายารองนายกพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและเฮียมิ่งออฟไซด์มิ่งขวัญแสงสุวรรณที่เพิ่งสมัครเป็นสมาชิกพลังประชารัฐพร้อมประกาศตัวแคนดิเดตนายกจนเจอโหลั่นพรรคกลับไม่ติดอันดับซึ่งล่าสุดเฮียมิ่งก็ประกาศว่าออกจากพลังประชารัฐเสียแล้วชื่อของเฮียป้อมลุงมิ่งถูกจัดอยู่ในอื่นๆที่เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีคะแนนนิยมเลยทีเดียวกลับมาดูในส่วนของคะแนนนิยมพรรคการเมืองปรากฏว่าค่ายดูไบพรรคเพื่อไทยยังรั้งอันดับหนึ่งได้ไป 42.95% ตามห่างๆมาด้วยค่ายสีส้มพรรคก้าวไกลได้ 16.60 ขณะที่อันดับ 3 ระบุว่าไม่สนับสนุนพรรคการเมืองใดที่ 8.30% ก่อนที่จะมาถึงนั่งร้านใหม่อย่างพรรครวมไทยสร้างชาติที่ได้ไป 6.95% อันดับที่ 5 คือค่ายสตอประชาธิปัตย์ที่ 5.35% อันดับที่ 6 ค่ายซอกกราวภูมิใจไทยที่ 5.25% อันดับ 7 ค่ายลุงป้อมพลังประชารัฐมาที่ 4% และเสรีรวมไทยพรรคไทยสร้างไทยพรรคชาติพัฒนากล้าได้อันดับที่ 8-10 ที่น่าสนใจที่สุดในส่วนของพรรคการเมืองคงจะไม่พ้นการที่ค่ายลุงตู่พรรครวมไทยสร้างชาติที่เดิมจากการสำรวจครั้งก่อนได้ไปเพียง 0.44% กลับคะแนนขึ้นมาพรวดเป็น 6.95% แม้ดูไม่มากแต่ก็มากพอที่จะแซงประชาธิปัตย์ขึ้นมาเป็นพรรคการเมืองอันดับ 3 ได้ด้วยยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเปรียบเทียบผลการสำรวจคะแนนนิยมพรรคการเมืองรายไตรมาสเมื่อไตรมาสที่ 3 65 เมื่อเดือนกันยายนปี 65 ก็พบว่าแทบทุกพรรคการเมืองมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นมีเพียงประชาธิปัตย์และพลังประชารัฐเท่านั้นที่มีสัดส่วนลดลงในมุมมองของฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็เป็นการชี้ให้เห็นว่ารวมไทยสร้างชาติกลายมาเป็นมวยหลักของฝ่ายนี้อย่างเต็มตัวโดยที่ค่ายสตอค่ายลุงป้อมรวมไปถึงค่ายซ้อกราวก็ทำหน้าที่เป็นลูกคู่เท่านั้นขณะที่ในมุมของฝ่ายตรงข้ามหากตีคะแนนเลือกตั้งออกจากผลโพลก็เท่ากับว่าค่ายดูไบขึ้นแท่นเป็นเบอร์หนึ่งกวาดสสแบบแลนสไลด์ได้เกือบครึ่งสภามากกว่า200ที่นั่งขณะที่ค่ายสีส้มจะเติมได้อีก80ที่นั่งเมื่อคำนวณจาก16 6.60% จาก 500 ที่นั่งตามจินตนาการดังกล่าวหากปัจจัยทั้งปวงก็เท่ากับว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าจะได้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและได้แพทองธารเป็นนายกโดยที่มีพรรคก้าวไกลเป็นพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งรวมกันก็ได้300ที่นั่งบวกกับพรรคอื่นๆที่พร้อมจะไปซ้ายขวาก็เชื่อว่าจะเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพไม่น้อยกว่ายุคไทยรักไทยสมัยเฮียโทนี่หรือพรรคเพื่อไทยสมัยคุณหญิงปูยิ่งลักษณ์ชินวัตรเลยทีเดียวอย่างไรก็ดีต้องไม่ลืมว่าการเลือกตั้งครั้งหน้ายังเป็นอีกครั้งที่อยู่ภายใต้เงื่อนไขพิเศษที่มีพรรคสว250เสียงร่วมลงมติเรื่องนายกในการประชุมรัฐสภาด้วยการจะได้หรือไม่ได้เป็นนายกต้องมองไปที่375เสียงหรือกึ่งหนึ่งของ750เสียงรวมกันทั้งสองสภาถามว่าเมื่อเต็งหนึ่งพรรคเพื่อไทยมีตัวตั้งที่200ถึง220เสียงการจะไปรวมเสียงให้ได้375เสียงเพื่อไม่ต้องหวังพึ่งมือสวเลยก็ไม่น่าจะใช่เรื่องยากเพราะว่าแทบทุกพรรคการเมืองในกระดานวันนี้พร้อมจะไปซ้ายขวาได้ทั้งหมดแต่ก็มีบทเรียนราคาแพงกันมาแล้วเมื่อการเลือกตั้งปี62ค่ายดูไบคว้าอันดับ1ด้วย138ที่นั่งรวบรวมเสียงเท่าไหร่ก็ไม่เฉียดเป้า375เสียงเพราะยามนั้นรู้ๆกันว่าเก้าอี้นายกต้องเป็นของลุงตู่ที่เสนอชื่อโดยพลังประชารัฐเพียงคนเดียวเท่านั้นดังนั้นการจะบอกว่าพรรคเพื่อไทยพศนี้ว่ากันด้วยเรื่องคณิตศาสตร์เพียวๆก็คงจะไม่ใช่เพราะยังอยู่ในเงื่อนไขพิเศษของบทเฉพาะกาลในรัฐธรรมนูญ 2560 ซึ่งให้อำนาจสวร่วมกันลงมติเลือกนายกอยู่ 5 ปีซึ่งการเลือกตั้งปีหน้า 2566 ก็จะเข้าขวบสุดท้ายของบทเฉพาะกาลที่ว่านี้ด้วยเงื่อนไขพิเศษดังกล่าวก็ทำให้ค่ายลุงตู่พรรครวมไทยสร้างชาติที่แม้จะเป็นแบรนด์ใหม่เอี่ยมแต่ก็ดูมีความมั่นใจในการที่จะเป็นนั่งร้านนำพานายกตู่ขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าเป็นสมัยที่ 3 ซึ่งเหลืออยู่ราว 2 ปีเศษได้จับอาคารความมั่นใจของพรรครวมไทยสร้างชาติได้จากปากคำของเดอะคิงเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคที่ไม่เคยให้ราคานิด้าโพลมาก่อนสมัยที่พรรคตกสำรวจได้แต้มไม่ถึง 1% กลับมาโหนผลสำรวจครั้งนี้ล่าสุดทันทีโดยระบุว่าผลสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองของนิด้าโพลในช่วง 17-22 ธันวาคมเป็นช่วงก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะประกาศเจตนารมณ์เข้าร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติเมื่อวันที่ 23 ธันวาคมคะแนนนิยมของพรรคเพิ่มขึ้นจากคราวที่แล้วมากที่สุดแตะไป 7% ขณะที่ส่วนตัวพลเอกประยุทธ์ก็เพิ่มขึ้นเป็น 14% เอกนัฏมั่นใจว่าเท่าที่ผมได้ประเมินดูจากการสำรวจที่ทำเองหลังจากที่ลุงตู่ออกมาประกาศชัดเจนคะแนนนิยมของทั้งลุงตู่และพรรคก็เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะของพรรคเพิ่มขึ้นมาพอสมควรเกือบเท่าตัวจาก 7% ของนิด้าเป็นอาการของคนได้ใจเพราะรู้ว่าเมื่อลุงตู่ผู้เป็นสัญลักษณ์ของฝ่ายอนุรักษ์นิยมประกาศเข้ามาร่วมกับพรรคโดยการมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคและยอมลงมาเป็นนักการเมืองเต็มตัวครั้งแรกที่แม้แต่สมัยเป็นนายกของพรรคพลังประชารัฐไม่เคยคิดจะทำก็เชื่อแน่ว่าติ่งฝ่ายขวาที่มีอยู่ความเป็นกลุ่มก้อนจะเฮโลมากาคะแนนให้พรรครวมไทยสร้างชาติอย่างแน่นอนจุดพีคอาจไปไกลถึงครั้งพรรคพลังประชารัฐที่ใช้กระแส รักสงบจบที่ลุงตู่ที่แม้ได้สสเป็นที่2แต่ Popular Vote ทั้งประเทศมาเป็นอันดับหนึ่งเหนือพรรคเพื่อไทยเมื่อการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาจากเป้าหมายเดิมที่เคยถูกปรามาสว่าหวังได้แค่25เสียงที่จะมีสิทธิ์เสนอชื่อแคนดิเดตในที่ประชุมรัฐสภาเลขาขิงก็มีการปรับเป้าหมายทันทีว่าหวังจะแตะหลักร้อยเพื่อเป็นที่หนึ่งของฝ่ายขวาเป็นอย่างน้อยหากได้เพียง100ที่นั่งก็เพียงพอจะดันพลเอกประยุทธ์มาสานภารกิจต่อเป็นสมัยที่3ไม่หยุดอยู่ที่8ปีกับฉายา8เปื้อนที่สื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาลมอบให้ล่าสุดเมื่อดีตัวเลข100ที่นั่งบวกกับ250สวบวกกับพรรคพร้อมเสียบอีกไม่กี่ที่นั่งก็เพียงพอที่จะคว้าเก้าอี้นายกแต่ไม่เพียงพอที่จะเป็นการนำรัฐนาวาเล่นในสังเวียนสภาต่อไปได้อย่างน้อยจึงต้องมีเสียงสสจากพรรคอื่นเข้ามาร่วมด้วยให้ไม่ต่ำกว่า250ที่นั่งหรือจะเอาให้มีเสถียรภาพก็ต้องมองไปที่300ที่นั่งมิเช่นนั้นก็จะถูกคลื่นลมในสภาหินอ่อนพัดส่วนซัดส่วนเซจนส่ออับปางต้องงัดวิชาฤาษีเลี้ยงลิงเอาตัวรอดไปหลายหนเกมการเมืองรอบใหม่ที่เดิมพันสูงถึงขั้นช่วงชิงพลิกขั้วอำนาจค่ายลุงตู่ก็จำเป็นต้องพึ่งตัวช่วยไปให้ถึงฝั่งฝันโดยต้องลุ้นให้เพื่อนร่วมรัฐบาลในปัจจุบันทำที่นั่งสสให้ได้มากที่สุดด้วยตามหน้าเสือทีมลุงตู่คงจะคาดหวังกับค่ายเซาะกราวพรรคภูมิใจไทยที่พรั่งพร้อมไปด้วยสรรพกำลังมากที่สุดในยามนี้เป็นพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป้าหมาย120ที่นั่งของพรรคภูมิใจไทยที่หากทำได้จริงก็อาจจะเกินหน้าพรรคลุงตู่ไปบ้างแต่ก็เป็นไปตามเนื้อผ้ายามลงสนามพรรคการเมืองก็ต้องแบ่งกล้ามคุยเพื่อคว้าที่นั่งให้ได้มากที่สุดอยู่แล้วและก็รู้กันอีกว่าหากพรรครวมไทยสร้างชาติปั๊มที่นั่งสสมาได้พอสมน้ำสมเนื้อก็ต้องหลบให้พลเอกประยุทธ์ขึ้นแท่นนายกกะแรกตามสูตรคนละครึ่งและกะหลังก็ค่อยว่ากันเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ได้ชมเชยตามที่ครูใหญ่เนวินชิดชอบแกนนำพรรคประกาศปั้นศิษย์เอกไว้หากรวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยรวมกันได้200ถึง220ที่นั่งตามที่วางไว้จริงกระดานอำนาจก็ไม่หลุดไปไหนขึ้นชื่อว่าเกมการเมืองคงไม่มีอะไรลงตัวง่ายๆแบบนั้นเพราะในมุมกลับมิตรที่เห็นหน้าค่าตากันอยู่ก็ย่อมต้องกลายเป็นศัตรูยามที่มีคูหาเลือกตั้งเอาตั้งแต่คู่ของรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์ที่หากค่ายลุงตู่ใหญ่เท่าไรก็เท่ากับว่าไปกดให้ค่ายสตอเล็กลงไปเท่านั้นเพราะมีทำเลกินอยู่ในพิกัดเดียวกันจนคนมองว่าเป็นประชาธิปัตย์สาขา1และ2หรือที่อยู่ห่างไกลคำว่าแยกกันเดินร่วมกันตีไปทุกขณะอย่างรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐที่ดูแล้วความสัมพันธ์ของพี่น้อง2ปประยุทธ์ประวิตรชักจะขมึงเกลียวกันมากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่พรรครวมไทยสร้างชาติประกาศสนับสนุนน้องตู่เป็นนายกพลังประชารัฐก็ประกาศกร้าวว่าต้องส่งให้พี่ป้อมใจบันดาลแรงขึ้นเป็นตัวจริงให้ได้ไม่ให้ถูกค่อนคอร์ดว่าเป็นได้แค่รองนายกเสียทีแม้จะพอเข้าใจว่าตามกติกาเลือกตั้งที่ใช้อยู่แต่ละพรรคต้องชูแคนดิเดตนายกเป็นจุดขายแต่การที่2พรรคประกาศออกมาเช่นนั้นก็เท่ากับว่าผลักให้น้องตู่พี่ป้อมกลายเป็นคู่แข่งกันโดยปริยายถึงจะมีการส่งสัญญาณยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้อง2ปอที่แนบแน่นแบบต้องตายจากกันเท่านั้นแต่ยิ่งเวลาผ่านหลังน้องตู่ก็กราบลาพี่ป้อมเพื่อไปสร้างดาวดวงใหม่ที่พรรครวมไทยสร้างชาติดูเหมือนจะมีเหตุให้ที่ถอดรหัสได้ถึงรายการจ้องทำลายกันออกมาบ่อยครั้งกรณีแก๊งตู้ห่าวกลุ่มจีนสีเทา ก็ว่ากันว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เจ้าหน้าที่ไปบุกค้นจินหลิงผับย่านยานาวาแล้วขยายผลไปถึงขบวนการทุนจีนสีเทาที่ซุกอยู่ใต้ฟ้าเมืองไทยมายาวนานเพราะงานนี้พูดกันหนาหูว่าเป็นปฏิบัติการตีวัวกระทบคราดพยายามสาวให้ถึงคนข้างกายลุงป้อมที่มีความเชื่อมโยงกับแก๊งสีเทาประเด็นก็อยู่ที่เงินบริจาค3ล้านจากตู้ห่าวที่เข้าพลังประชารัฐก่อนการเลือกตั้งปี62ที่หากว่ามีการตั้งข้อหาฟอกเงินกับหัวโจกอย่างตู้ห่าวก็ต้องไปสู่การขยายผลสอบสวนการรับเงินสีเทาเข้าพรรคพลังประชารัฐอันนำไปสู่การยุบค่ายลุงป้อมในที่สุดเพื่อกวาดต้อนนักเลือกตั้งมารวมกันที่ค่ายลุงตู่ให้มากที่สุดในทางกลับกันจู่ๆก็มีประเด็นกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบบก.ปปป.และเจ้าหน้าที่ของปปช.นำกำลังบุกจับรัชดาสุริยกุลณอยุธยาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชคากรมอุทยานพร้อมตั้งข้อหาเรียกรับผลประโยชน์และเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยทุจริตโดยมีของกลางเป็นเงินสด5ล้านบาทในห้องทำงานแม้จะยังไม่มีบทสรุปว่าผิดจริงหรือไม่อย่างไรเพราะยังอยู่ในกระบวนการยุติธรรมแต่ต้องถือเป็นเรื่องใหญ่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนโดยเฉพาะกับคนระดับอธิบดีที่ดีกรีไม่ธรรมดาย่อมต้องมีการข่าวไม่ธรรมดาเช่นกันดูผิวเผินอาจจะเป็นปฏิบัติการปราบข้าราชการกังฉินทั่วไปแต่เมื่อไล่สายสัมพันธ์ทั้งผู้แจ้งคือบิ๊กอีชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีที่แจ้งความต่อพนักงานสอบสวนบก.ปปป.เพื่อเอาผิดอธิบดีรัชดาฐานใช้อำนาจกลั่นแกล้งโยกย้ายตำแหน่งเจ้าหน้าที่ที่ไม่ยอมจ่ายเงินวิ่งเต้นจำนวน 500,000 บาทไปยังตำแหน่งอื่นๆที่ห่างไกลจากภูมิลำเนาหรือที่พักอาศัยแน่นอนว่าตัวตึงกระทรวงทรัพยากรอย่างชัยวัฒน์ก็อ่านไม่ยากว่าแนบแน่นอยู่กับใครขณะที่จำเลยอย่างอธิบดีรัชดาก็ไม่ธรรมดาเพราะสืบสาวราวเรื่องแล้วพบว่าเป็นน้องชายคนเล็กของบิ๊กยาวพลเอกยุวนัทสุริยกุลณอยุธยาเตรียมทหารรุ่น 12 เพื่อนร่วมรุ่นพลเอกประยุทธ์ที่เคยได้รับแต่งตั้งเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.แต่ภายนอกได้ขอลาออกเนื่องจากว่าเหตุผลด้านสุขภาพจนไม่น่าเชื่อว่าสายแข็งระดับนี้จะโดนรวบคาห้องทำงานได้เมื่อมองตามกลเกมการเมืองสังคมย่อมอดตั้งข้อสงสัยและมองว่าเรื่องนี้มีงานหรือไม่อย่างไรและเป็นรายการเอาคืนหลังจากที่ถูกไล่ต้อนจากกรณีตู้ห่าวอยู่ฝ่ายเดียวดังนั้นคงต้องติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นไปตามสมการการเมืองที่ว่าไว้ข้างต้นหรือทำไปด้วยหลักฐานการกระทำผิดที่สามารถมัดตัวได้อย่างชัดเจนดังที่นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการปปช.สรุปว่าผู้ต้องหารายนี้ได้มีพฤติกรรมเรียกรับเงินสินบนรายเดือนเพื่อแลกกับการดำรงตำแหน่งเดิมหรือโยกย้ายไปในตำแหน่งที่ดีกว่าหากไม่ปฏิบัติตามจะถูกโยกย้ายโดยไม่ธรรมดาทางปปช.จึงร่วมกับตำรวจบก.ปปป.สืบสวนจนพบว่ามีมูลความจริงปีกลองเลือกตั้งยังอยู่ในช่วงโหมโรงก็มีรายการบันเทิงการเมืองไทยเดือดปุดๆของคนกันเองส่งท้ายปี 65 แบบนี้คะเนไม่ยากว่าเข้าปี 2566 งวดใกล้เลือกตั้งที่ไม่มีมิตรไม่มีศัตรูไม่มีพี่ไม่มีน้องจะยิ่งระอุกว่านี้เป็นแน่ สืบจากข่าวรายงาน